ได้ข่าวว่ามันไม่ใช่ข้าวมันไก่ธรรมดาใช่ไหมคุณแม่
แน่นอนมารายการต้มยำอมรินทร์ทั้งทีต้องเป็นข้าวมันไก่วาไรตี้จากร้านก.รุ่งโรจน์ข้าวมันไก่ค่ะ คือเอางี้ดีกว่าเวลาเราพูดถึงร้านข้าวมันไก่อะเรานึกภาพออกอะว่าเมนูจะมีอะไรบ้าง
อืม
แต่ร้านนี้แตกต่าง เพราะเขาเอาของที่คุณพ่อคุณแม่ทำมาเนี่ยมาพัฒนาสูตร
อืม
ทำให้ได้ข้าวมันไก่ที่หลากหลายต่อยอดข้าวมันไก่ใหม่ๆว่า
เก๋ๆเยอะเลยเนาะ
มีเก๋หลากหลายมากเลย แต่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
สวัสดีพิธีกรและผู้ชมรายการต้มยำอมรินทร์มดจากก.รุ่งโรจน์ข้าวมันไก่นะคะ ร้านเราได้ดำเนินกิจการมากว่า 20 ปี เริ่มที่แรกที่ศูนย์อาหาร Oasis Food Pavilion ที่ตึกเอ็มไพร์สาทรซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นศูนย์อาหารท็อปมาร์เก็ตและจากที่มดอิ่มตัวจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนก็อยากมีกิจการเป็นของตัวเองก็เลยปรึกษากับครอบครัว ว่าจะนำกิจการข้าวมันไก่ของคุณน้ามา ขยายสาขาเพิ่มเติมนะคะจนปัจจุบันเนี้ยมดก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับก.รุ่งโรจน์ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะจากสถานการณ์โควิดที่มีมาตั้งแต่ปี 2563 นะคะทางร้านเราค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะว่าร้านเราเนี่ยอยู่บนศูนย์อาหารตามห้างสรรพสินค้าทำให้ รายได้ของเราเนี่ยลดลงไปถึง 70% แล้วก็มีบางสาขาเนี่ยจะต้องปิดตัวลงทางร้านก็มีการปรับตัวโดยการเพิ่มช่องทางการขายโดยเข้าร่วมกับ Food Delivery ค่ายต่างๆรวมถึงการ create เมนูใหม่ๆของข้าวมันไก่ขึ้นมาก็จะเป็นพวกข้าวมันไก่ลูกเขยข้าวมันไก่ทอดแกงกะหรี่แล้วก็ยังมีการนำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเนี่ยมาบรรจุขวดเพื่อจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ต่างๆเพื่อเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นค่ะมดในนามตัวแทนของร้านก.รุ่งโรจน์ข้าวมันไก่ขอฝากร้านที่ศูนย์อาหารท็อปมาร์เก็ตตึกเอ็มไพร์สาทร ตลาดมารวยปิ่นเกล้าใกล้ๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้าฟู้ดคอร์ทชั้น 3 ศูนย์การค้าจตุจักรรวมถึงสาขาน้องใหม่หมู่บ้านอินดี้บางใหญ่ 2 ไว้ด้วยนะคะสามารถสั่งผ่าน Grab Line Man Food Panda Robinhood Gojek และ True Food ได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ทางร้านยังรับสั่งทำอาหารกล่องรับออกงานนอกสถานที่รวมถึงเซ็ตไก่ไหว้เจ้าสำหรับทุกๆเทศกาลสามารถสั่งได้ที่ LINE แอดก.รุ่งโรจน์หรือโทรมาที่เบอร์ 0965054645 ยังไงฝากติดตามโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านผ่านทาง Facebook และ IG ก.รุ่งโรจน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาเป็นกล่องให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นข้าวมันไก่ทอดและมีซอสกระเพรานะครับเพิ่มค่าซอสไปอีกสัก10 บาทแล้วกันเป็น65ข้าวมันไก่ทอดซอสเขียวหวาน
อืม อืม
เก๋ไหมล่ะนี่เห็นไหม
เฮ้ยเล
อุ้ย
ก็คือซอสที่แบบว่าไว้ใช้ราดเป็นแบบเหมือนกับเป็นรสชาติแกงเขียวหวานพิเศษ
ิศ ค่ะ อืม
อันนี้ก็เก๋ไก่มากเป็นข้าวมันไก่ทอดไข่ลูกเขย
ใช
อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ทอดแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีแล้วก็มีซอสน้ำปลา
่
มีเครื่องเคียงมีใช้เท้าดองในสไตล์แบบเกาหลีหรือแม้แต่ไก่สับผสมละมีทั้งต้มทั้งทอดทั้งย่างทั้งหมดนี้เลย
เท่าไหร่คะ
ราคา150 บาทโอเคมาก
ร้อยห้าเอ้ยถูกมากนะ
ฮะ ถูกมาก
จริงๆเขาเท่ากับแถวละ50อ่ะเนื้อล้วนๆมาแบบเต็มๆนะฮะ
อือหือ
เฮ้ยเต็มจานขนาดนี้ไม่ธรรมดา
ยังอิ่มเลยแล้วคุณก็สั่งเนี่ย ข้าวมันเปล่าๆมาเขาก็จะแพ็คมาให้เสร็จเรียบร้อย
เออ
ก็สามารถได้หรือแม้แต่
น้ำจิ้ม
อยากได้น้ำจิ้มไปซึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเช่นกันนะครับ1ขวดแบบนี้35 บาทจ้า
หือ
จริงๆลองดูสะดวกแบบไหนจัดไปจาก add ไลน์เข้าไปก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
@ก.รุ่งโรจน์บอกเบอร์ไว้ให้ก็ได้นะครับ 096 505 4645
สี่ห้า
เอาไว้สีให้เผ็ด